กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปอพารวยโอปอพารวยแล้วก็ปออีไตนะครับผมแล้วก็แฟนเพจนะครับ โอปอพารวยนะครับผมแล้วก็เสียโอปอนะครับ FC ครับผมกับวันนี้เราอยู่ที่ บ้านหมอดูตาทิพย์นะครับผมมาตามแนวทางของคุณพ่อต่อนะครับ FC ครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม ก็มาให้กำลังใจคุณพ่อเช่นเคยนะฮะกับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของพ่อหมอดูตาทิพย์งวดนี้จะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
ค่ะ
สวัสดี FC ทั้งหลาย
อยู่บ้านพ่อหมอครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดี
โอ้ยวังหันออกตัวเก่าเนาะคุณพ่อ
เจ็บคิงเลย
บ่แม่นแต่พ่อถือกันเบิด
FC
แล้ว
เจ็บชิงกันเบิด
แม่นครับ หลายช่อง เอ้ยหลายไอ้
ก็
สำนัก
ว่าตัวเก่าว่ามันตัวเก่าเจ้าของซื้อ เลขออกตัวเก่า
อ๋อ
อืม
เลขตัวเก่าพ่ออีกเนาะกลับมาออกอีกคือขังแต่เนาะเลขเก่านี่272ของพ่อเนาะหวดก่อน
เจ็ดยังอีกอยู่เด้อเจ็ด
เข่าสามโต
วันนี้ยังอยู่บ่พ่อ
แม่น
อืม
จักเสียวยังมาใส่เจ็ดอยู่นี่
อืม เอายังไปใส่พ่อ
ฝันไปเห็นบ้านในฝันอีกแล้ว
อืมฝันว่าจังไดค่ะ
บ้านที่เคยไปปีนี้บ่มัน5-6 เทื่อแล้วบ่
หลังเก่าแม่นบ่
แม่น
บ้านเลขที่เท่าใดอยู่หั่น
บ่มีในฝันน่ะ เอา เป็นลูกชายวางเฮียนหัวลูกชายผู้ใหญ่ขึ้นไปหลังคาไต่โกยโกยอยู่ ยาขึ้นไปยัง เอาปูนมายาหมองมันหัวว่าซั่น ในฝัน เจ้าของมันลงจากชั้นสองลงมาชั้นล่างในฝันนี่
ค่ะ
บันไดอันเก่าอยู่น่ะ ฝันมันก็ หนึ่งมันเคยออกบ้านหลังนี้ก็29
29
ที่ออกมาแล้วก็ฝันเห็นบ้านหลังนี้19
19
ก็ฝันเห็นบ้านหลังนี้17
17
47
47
แม่น
คันฝันสิออกวนอยู่นี่บ่ค่ะ
ออกอยู่นี่ล่ะแต่เลขมันแต่เก่าปีนหลังคามันมีเจ็ดเด้
อืม
แต่ลูกชายผู้ใหญ่ อายุมันเท่าใดล่ะ53
อืม
เราบ่ตีใส่หันดอก
อืม
ตีใส่เอาเฮียนนี่ล่ะหลังเก่านี่ล่ะ
หมายความว่าจั่งใดพ่อฝันเรือนหลังเก่า
เอาเฮียนหลังนี้มัน สุดก่อนก็ฝันว่าไปตัดต้นกล้วย อยู่บ้านเฮียนหลังนี้ล่ะ
อืม
เมื่อนั้นมันออก17บ่
อืม
ก็ฝันเห็นบ้านหลังนี้ก็ไปอีก มันออก29นี่ งวดที่ให้งวดแรกนะ
ค่ะ
งวดต่อมาก็ออก47ก็บ้านหลังนี้
อืม อืม
ก็มาออกอีหยังล่ะ17บ่ โอ้ยฝันเห็นแต่หม้องเก่าอีกแล้ว
สิออกตัวเก่าบ่
นะมันสิกล้าออกเพราะสามเที่ยอยู่บ่
แต่ว่าที่แน่ๆงวดนี้มาเจ็ดเนาะพ่อ
แม่น เจ็ดพอฝันว่าได้ ปีนหลังคามันต้องมีเจ็ด
บ้านนี้บ่แม่นหลังนี้แม่นบ่
บ่ บ้านในฝันก็ยังว่าฝันไปเห็น
หลังอยู่ไส บ้านในฝัน
บ่เคยมีบ่เคยเห็นฝันที่ไปเห็นเห็นซ้ำเห็นซาก บ่มัน5-6เที่ยแล้วบ่ปีนี้ฝันเห็นเรือนหลังนี้
โอ้โห
แต่ฝันแล้วออกอยู่นี่ล่ะ29ก็ออก19 47ฝันเห็นบ้านหลังนี้เบิดเด้17 47 19 29
1929
เนี่ย แต่เกียรติมาแรงมันก็ต้องบ่17ก็47 กลับนำล่ะ
1747 เลขดวงนี่ตัวใดมาแห้งค่ะงวดนี้
เลขดวงมี05
05
ซุม05เขาตกโชคลาภเบิด
ตกโชคลาภนะคะ
ผู้หญิงเด้ ผู้ชายก็ตกทรัพย์
คือ ดวง05มาแห้ง เวลาหมอดูเบิ่งดวงนี่เพิ่นสิได้เลขโชคลาภนำ
เลขดวงคนเด้
เลขดวงแต่ละคนเนาะ
แม่น
เขาไปซื้อถือกันอยู่เด้เนาะ
ถูกส่วนมาก
ดวงไผดวงมัน
มาหารุ่นหาก่อน พ่อหมอเอาให้ไปก็ถูกอยู่เพราะว่า หาลางคนแบบว่าโอ้ยบ่ซื้อบ่ได้ซื้อนำออกอยู่เพราะว่า
อืม
สิไปให้เลขฝันบ่ได้
อืม
มันต้องให้เลขดวงผู้เขามา
ผู้ดวงดีแฮ่งสิแม่นคักแม่นบ่ปู่
แม่น ผู้ดวงบ่ดีให้ถือก็บ่ซื้อ
อืมแม่นอยู่เนาะ ช่วงนั้นที่มาเบิ่งดวงนำพ่อหมอเลขก็ออกดีอยู่ ออกในเลขดวงนั่นแหละ
วันนี้เด่นให้เลย47และ17กลับนำเด้อ
ตัวใดครับพ่อ
47บ่ค่ะ
แม่น
47 17 7มาอีก
แม่น
27คือสิบ่มาหรอกมั้ง
เอ
<laughs>
อคันนึกว่าซั่นมันได้แล้ว
เนาะ
<chuckles>
ฝันบางหนึ่งหอบผ้าเก่ามาให้
อืม
เลขมันมี2หัวจัก2หยัง ส่งใหม่ๆของใหม่ๆคือบ่มาให้กูยังจำได้อยู่คิดว่าในฝัน
อืม
เอาส่งเก่ามาให้นุ่งมึงดูพ่อนุ่งพอดีว่าซั่น โอ้ยก็ซื้อซัด25เด้อเนาะ
อืม บัดนี้1929เอาบ่พ่อ
19กับ29เป็นตัวรอง
ตัวรองเนาะ1929ตัวรอง
47 17
47 17นี่เน้นเลยเนาะ
คันบ่เป็น4มันก็ต้องเป็น1แหละลูกชายอยู่หลังคา
อืม เพิ่นอายุจักปีแล้วพ่อลูกชาย
53
53
54 อย่าง
อายุเพิ่น53 54 53 54คือฝันลูกชายเป็นคนยืนอยู่หลังคา
แม่นเอามันขึ้นไปหยังท่านถาม มันหัวก็เลยเอาปูนมายาเพิ่นว่า
อืม
อยู่ทางหลังคา
ค่ะ
เลข8ก็เลยตัดถิ้มบ่เอา
อ้าว แปดมาแต่ไสพ่อ
เอาปูนไปยาหลังคาเด้
อ๋อปูนเป็นแปดบ่พ่อ
แม่นบ่เอา
อืม
เอาเรือนน่ะเจ็ดแน่นอนเพราะหลังคาฝันเห็นเรือนมันเป็นเจ็ด
ฝันเห็นเรือนมันเป็นเจ็ด
ทุกเที่ยว
เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปอยู่
ค่ะก็ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
คือต่องวดชุดต่องวดนะพ่อเนาะ
แม่น
ต่องวดไว้ก่อน
แปลกว่า บ้านหลังนี้พ่อบ่เคยมีแหม
บ่มี
มันมาแต่ไสล่ะพ่อ
เห็นแต่ในฝัน
อืม
ฝันไปเห็นบ้านอยู่หม้องนี้5-6เที่ยแล้ว
ครับ
ที่ก็กว้างว่าซั่นไปเติด งวดมันออก29น่ะ เรือนสองหลังปลูกเคียงกัน
อืม
คือหอระฆังแต่เป็นสองชั้นว่าซั่น โอ้ย เหลียวไปทางหลังเห็นต้นกล้วย อยู่ไกลๆพู้นล่ะ
อืม
เลาะไปปรากฏว่าไปเลาะเบิ่งสวนเจ้าของ ก็เลยตีใส่1929ออกเดะล่ะ
บ่เคย
งวดให้29อิหยังล่ะเสียนิรนามมาเด้
อืมเข้าจังๆเลย
แม่น
อืม
ค่ะ
งวด47มาก็ไปฝันเรือนหลังเก่าอีก
นั่น
ออก47หลังนี้ล่ะบ้านหม้องนี้ล่ะจักอยู่ไส
อืม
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 จักอยู่ไสว่าติ
ครับ
ค่ะจั่งใดก็
ถ้าฝันนี่มันจะออกตัวที่พ่อไล่มาเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
ครับไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งใช่ไหมครับพ่อ
แม่นออกแน่ล่ะ
อืม ครับ เสียดายงวดเมื่อกี้ออกตัวเก่านะพ่อเนาะ
โอ้ย เนาะ
โอ้ยนะ
โอ้ย
<laughs> โอ้ยเลย
โอ๊ยเห็นว่า <laughs> มาขังแท้อันเลขพ่อหมอออก2-3 งวด
ลอตเตอรี่ 27ก็ซื้อเดะ72ก็ซื้อไว้น่ะ
อา
ค่ะ
มันบ่ได้แล้วมันออกบน
โอ้เสียดายนะพ่อเนาะ
เอ้ยสิลงล่างให้แหน่ก็บ่ได้เนาะว่าซั่น
ครับผม <laughs> ทิปนะครับพ่อหมอนะฮะแนวทางนะครับชุดต่องวดนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาตามใหม่นะครับเนาะเอาความฝัน ชุดต่องวดไปก่อนนะครับ
แม่น
ค่ะแล้วค่อยมาตามอีกรอบเนาะ
ครับผมขอบคุณพ่อหมอนะครับผม ครับขอบคุณครับ
เออ พอดีบ่ได้
เป็นแนวทางนะครับผมของหมอดูตาทิพย์นะครับ FC ครับผม นะฮะชุดต่องวดนะครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับผมถ้าชอบแนวทางของพ่อหมอนะครับ ครับมี4717นะครับผมแล้วก็วันนี้มีเลขดวงที่มาแรงด้วยนะครับผม
โอ้ย
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นำ 08